อาเคยมันไปแล้วอาเคย เฮ้ย อีผีบ้ากูบอกให้มึงรอตรงกระไรไงแล้วมึงเข้ามาห้องกูได้ยังไงวะ แล้ว อาเคยลูกว่ะ เรื่องอะไร
อีแม่ซอยโค้ยเนี่ย
ใครบอกให้มึงพูด
อีแม่
เงียบ
อีแม่
เงียบเงียบ
ยัง
มึงทำเกินทำไมวะมึงบอกยังอ่ะมึงไม่เข้าใจกูเรื่องไงกูบอกให้มึงรออยู่ตรงนู้นเดี๋ยวกูมาที่นี่ปั๊บกูก็กลับไปให้มึงหลอกตรงนู้นกูมาหาลูกกูตรงนี้แล้วกูไปให้มึงหลอกตรงนู้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆอ่ะกูไม่ได้อยู่ตรงนู้นแล้วมึงมาอยู่ตรงนี้มึงเป็นผียังไงวะเนี่ย
ตรงไหน
ตรงหน้าอะไร
ไม่ไป
ไปไหม
ไม่ไป
ไปไหม
ไม่ไป อีสัตว์เจ็บ
ลา
กูจะไปรอตรงหน้าบันได
เออเดี๋ยวกูจะไปให้มึงรอ ไม่นั่งอ่ะ เกิดมาก็เพิ่งเห็นผีปังยาอ่อนโง่โง่จริงๆเลย
มึงสิโง่